สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญชาติเยอรมัน แบรนด์ Liqui Moly มาในเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ระยะเปลี่ยนถ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ขอย้ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล สำหรับเครื่องยนต์เบนซิน ท่านเอาไปเลย ห้า ลิตร ในราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แต่เครื่องยนต์ดีเซล ท่านต้องใช้ถึง เจ็ด ลิตร ในราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้เราแจกฟรีน้ำยา Flushing Oil ทำความสะอาดเครื่องยนต์ในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ฟรี สติ๊กเกอร์แผ่นเล็กและแผ่นใหญ่ Liqui Moly ของแท้ ฟรี สายซิ่ง สายแซดวัยรุ่น All New คุณมาหาผมได้เลย ผมยินดีรับใช้คุณที่นิมิตใหม่ ห้าสิบห้า ทุกอย่างครบจบที่บัง สวัสดีครับ